สวัสดีครับผมเอกไฟจ๊าบ Udonthani ครับวันนี้อยู่กับ Mazda บี ที ห้าสิบ Pro ตัว Thunder นะครับ อ่า Mazda คันนี้มีปัญหาเรื่องของไฟหน้าไม่สว่างเลยนะครับผมลูกค้าบอกว่าเวลาใช้ไฟเดิมเนี่ยไฟหน้าเดิมเนี่ยต้องเปิดไฟตัดหมอกช่วยตลอดเลยนะครับเวลาใช้รถเดินทางเวลากลางคืนนะครับลูกค้าก็เลยอยากจะนำรถมาอัปเกรดไฟนะครับผมวันนี้ที่ทำลงไปเนี่ยก็จะมี โปรเจคเตอร์เลนส์นะครับผมตัว เอส แอล เอ็กซ์ นะครับผมเอ้ย เอส แอล เอส นะครับผมอ่า เอส แอล เอส นะครับ Bi LED นะครับผมแล้วก็ไฟวงแหวนคริสตัล LED นะครับตัวนี้จะเป็นไฟวงแหวนที่เป็น ไฟ daylight ได้แล้วก็ไฟหรี่ได้นะครับผมส่วนโปรเจคเตอร์ก็เป็น เอส แอล เอส Bi LED นะครับผมอ่าก็จะมีสูงต่ำในตัวนะ สำหรับคนที่ กังวลเรื่องของการแฟลชไฟไม่ทันนะครับตัวนี้มีสูงต่ำในตัวแฟลชไฟได้รวดเร็วทันใจนะครับ ก็ติดตั้งสวยงามนะครับเนียนตาเช่นเคย อ่าโอเคเดี๋ยวเรามาดูไฟวงแหวนก่อน ไฟวงแหวนเนี่ยถ้าเราเปิดสวิตช์รถนะครับก็จะติดเลย นะผม เปิดกุญแจรถก่อนอ่ะ นะครับถ้าเราเปิดกุญแจรถเนี่ยครับ ไฟหน้าปัดก็จะขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ไฟวงแหวนก็จะทำงานนะครับเนี่ย เนี่ยเป็นไฟวงแหวนที่สว่างแรงพอสมควรนะมันเอาไว้สู้แสงกลางวันนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าไฟวงแหวนมันไม่แรงเนี่ย <laughs> พอไปเจอแสงกลางวันมันจะเหมือนไม่เปิดนะครับอันนี้ก็ เนี่ยแรงจ้าเลยเอาไว้สู้แสงกลางวันขยับให้ดูด้านหน้านิดนึง เนี่ยครับไฟวงแหวนก็จะแรงอย่างนี้เลยสว่างจ้าเลยนะครับเอาไว้เป็น daylight โหมดกลางวันนะครับคือสตาร์ทรถหรือเปิดกุญแจเนี่ยก็ติดเลย นะครับเดี๋ยวผมจะเปิดไฟหรี่นะ <coughs> เปิดไฟหรี่ครับ พอเราเปิดไฟหรี่แล้วเนี่ยไฟแหวนก็จะ drop ลง อ่าเห็นไหม drop ลงเยอะเลยแล้วก็ไฟไฟหรี่ก็มานะครับเนี่ยเห็นไหม ไฟแหวนก็ drop ลงเยอะเลยนะครับเนี่ย เนี่ย drop ลง drop ลงไปเยอะเลยนะครับไม่จ้ามันเมื่อกี้ละ นะครับผมก็จะได้ไม่ต้องแยงตารถที่สวนมานะครับ อ่าพอ drop อันนี้คือโหมดไฟหรี่นะ เดี๋ยวเรามาดูโหมดไฟต่ำนะครับ ไฟต่ำเดี๋ยวผมจะแฟลชไฟให้ดูก่อนนะครับตั้งแต่เริ่มตั้งแต่แฟลชไฟหนึ่ง สอง สาม สี่ ไฟสูงอย่างแรง <laughs> แฟลชไฟได้เร็วและก็แรงดีมากนะครับอ่า อ่ะเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าเห็นไหมแฟลชไฟรวดเร็วทันใจ นะครับเดี๋ยวเปิดไฟต่ำนะไฟต่ำครับ ไฟต่ำก็คมชัดเลยสว่างตัวนี้เป็น dual shift ด้วยนะครับมีสอง shift ทำงานพร้อมกัน real time เลยทั้งไฟสูงและต่ำเห็นไหมครับ ไฟต่ำก็เข้มคมชัดนะครับไฟสูงก็แรงๆเลยเนี่ย สูงต่ำสูงต่ำนะครับเหลือๆเดี๋ยวไปดูผ่านฟิล์มบ้างเนาะ อ่ะมาดูผ่านฟิล์มบ้าง เนี่ยพอผ่านฟิล์มหน้ารถนะครับอันนี้ฟิล์มอ่าเซรามิก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ผ่านฟิล์มก็ยังสว่างเหลือๆนะครับเดี๋ยวกลับมาดูยังไม่ผ่านฟิล์มบ้าง อันนี้ไม่ผ่านฟิล์มครับ นี่ผ่านฟิล์มอ่ะก็ต้องมี drop ลงบ้างนะฟิล์มตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ ยังสว่างเหลือๆไฟสูงไฟต่ำนะครับสูงต่ำเดี๋ยวเริ่มตั้งแต่แฟลชไฟเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ แฟลชไฟโคตรเร็วและก็แรงนะครับ เนี่ย สบายสบายเลยฟับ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 เลยนะครับเปิดไฟต่ำครับสูงต่ำสูงต่ำเห็นไหมสว่างสบายเหลือๆนะครับเดี๋ยวไปดูงานด้านหน้าตอนเปิดไฟบ้างเนาะ ตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์เลนส์ขนาดสามนิ้วนะครับ เป็นระบบ Bi-LED เป็นรุ่นใหม่นวัตกรรมใหม่ มีสูงต่ำในตัวนะครับผมแล้วก็เป็นระบบสองชิปช่วยกันทำงานนะ อ่าก็จะมีแสง แสงอยู่สองค่า K ที่ผสมกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมให้ดู ให้ดู cut off ทางซ้ายนะครับ เนี่ย อ่าถ้าถ้าเป็นชิปเดี่ยวจะเป็นอย่างนี้ครับดู cut off ทางซ้ายนะ ถ้าเป็นชิปอ่าอันนี้คือชิปหลักของเขา นี่คือชิปรองเห็นไหมจะมีสีส้มๆปน ถ้าออกก็ผสมกันนะครับผมก็จะได้เปรียบนะโปรเจคเตอร์ที่เป็นกลุ่มชิปคู่อย่างนี้นะครับก็คือมันจะทำงานชิปต่อหนึ่งข้างทำงานชิปทั้งหมดสองชุดนะครับช่วยกันส่องสว่างนะครับ อ่ากลุ่มชิปเดี่ยวก็จะเสียเปรียบหน่อย อันนี้เป็นชิปคู่ก็จะสว่างและก็แรงกว่านะครับผม อ่า ก็แรงกว่าทั้งไฟสูงไฟต่ำเลยนะอ่า โอเคเดี๋ยวตอนนี้กำลังรอมืดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนำรถคันนี้ไปตั้งไฟแล้วเดี๋ยวเจอกันวิดีโอหน้าสวัสดีครับ